สวัสดีคุณพ่อและพี่น้องทุกท่าน ผมสามเณรสเตเฟน พิรุณ แซ่จัง จากคณะธรรมทูตไทย วันนี้จะมาแบ่งปันพระวาจา จากการสมโภชนักบุญทั้งหลาย การเป็นนักบุญนั่นคือกระแสเรียกของเราทุกคน พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ โดยเฉพาะได้สร้างจิตวิญญาณให้เป็นอมตะนิรันดร มนุษย์จึงควรคิดถึงชีวิตด้านฝ่ายจิต ไม่ใช่คิดถึงแต่ชีวิตทางฝ่ายกายนี้เท่านั้น วันนี้เราระลึกถึงบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว มีผู้คนมากมายเหลือคณานับที่ได้รับการต้อนรับเข้าไปสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า พวกเขาคือพระศาสนจักรที่ได้รับชัยชนะแล้ว ซึ่งนั่นก็คือบรรดานักบุญนั่นเอง และจากหนังสือวิวรณ์นักบุญยอห์น วันนี้นักบุญยอห์นได้ให้ภาพนิมิตเราว่า ประชาชนมากมายเหลือคณานับจากทุกชาติ ทุกภาษา ทุกเผ่า ทุกประเทศ ที่กำลังยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบัลลังก์ลูกแกะของพระเจ้า นั่นแสดงให้เห็นว่าคนธรรมดามากมายในโลกนี้ซึ่งไม่มีใครสังเกตเห็นเมื่อเขายังมีชีวิต พวกเขาได้ทำความดีได้ผ่านพ้นจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ และพวกเขาก็ได้รับการชำระจากเลือดของพระโลหิตจากพระชุมพา และหนังสือพระวรสารของนักบุญมัทธิว ได้บอกเรื่องราวเรื่องของบุญญาลาภแปดประการให้กับเราได้ทราบ บรรดาผู้มีบุญก็คือบุคคลธรรมดาธรรมดา บรรดาผู้ที่มีจิตใจยากจน บรรดาผู้ที่มีจิตใจทุกข์โศกเศร้า ผู้มีใจอ่อนโยน ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม ผู้มีใจเมตตา บรรดาผู้มีใจบริสุทธิ์ และผู้ที่ถูกเบียดเบียนข่มเหง ดูหมิ่น ถูกใส่ร้ายต่างๆ นานามากมาย พวกเขาได้ผ่านการเบียดเบียน ความทุกข์ยากเหล่านี้ และได้รับชัยชนะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ นี่แสดงให้เห็นว่าคนธรรมดาธรรมดามากมายในโลกนี้ พวกเขาได้ถือตามคำสอนของพระเยซูเจ้าอย่างดี และเมื่อตายไปก็ได้รับการต้อนรับเข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ นี่ก็เป็นพระวาจาที่เตือนใจเราเหมือนกันว่า การดำเนินชีวิตธรรมดาธรรมดาของเรานั้น ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง เราก็จะได้รับการต้อนรับเข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์ ดังเช่นบรรดานักบุญทั้งหลายนั่นเอง วันนี้พระคัมภีร์บอกเราว่า การเป็นนักบุญคือกระแสเรียกของเราทุกคน นับตั้งแต่วันที่เราได้รับศีลล้างบาป เราทุกคนได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตแห่งความศักดิ์สิทธิ์ หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าเราทุกคนถูกเรียกให้สะท้อนดำเนินชีวิตแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระคริสต์เจ้า ให้เราดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพระองค์ด้วยความรัก ความเมตตา การให้อภัย และการรับใช้เพื่อนมนุษย์ในทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นวันนี้ที่เราทำการสมโภชนักบุญทั้งหลายมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเราคริสตชนทุกคน เพราะนักบุญคือแบบอย่างแห่งชีวิตนักบุญแต่ละองค์มีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่าง บางคนต้องเผชิญกับความทุกข์ยากการเบียดเบียนอย่างหนัก บางคนต้องต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตส่วนตัว แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีร่วมกันนั่นก็คือความเชื่อมั่นในพระเจ้าอย่างไม่สั่นคลอน พวกเขาแสดงให้เห็นว่าแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตที่สุด เราก็สามารถเลือกดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ พวกเขาเป็นแบบอย่างและก็เป็นแสงสว่างนำทางให้เราในความศักดิ์สิทธิ์ ในความศักดิ์สิทธิ์นั้นเราสามารถพบได้ในความธรรมดาธรรมดาของชีวิตบรรดานักบุญ และพวกเขาก็เป็นกำลังใจให้กับเราว่า ในเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้หมดหวัง สิ้นหวังรู้สึกโดดเดี่ยว เรื่องราวของบรรดานักบุญสามารถเตือนใจเราว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรายังมีพระเป็นเจ้าและก็มีบรรดานักบุญที่คอยช่วยวิงวอนและก็ช่วยเหลือเรา พี่น้องครับในความเชื่อทั้งในโลกนี้และในสวรรค์ที่บรรดานักบุญคือผู้ที่ได้ผ่านเข้าสู่พระราชัยสวรรค์ของพระเจ้า และเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งหากเราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์เลียนแบบตามแบบบรรดานักบุญที่ได้ดำเนินชีวิตในความศักดิ์สิทธิ์ในความธรรมดาธรรมดาของพวกเขาเหล่านั้น เราเองก็เช่นเดียวกัน เราก็จะได้รับการต้อนรับเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์สักวันหนึ่ง นี่ก็เป็นความเชื่อ และนักบุญคือเครื่องหมายแห่งความหวัง เพราะนักบุญคือผู้ที่ได้เข้าสู่ความเป็นปีนิรันดรกับพระเป็นเจ้าในสวรรค์ พวกเขาเป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนว่าชีวิตนิรันดรมีอยู่จริง และเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เรากำลังมุ่งไป นี่เป็นความเชื่อของเรานะครับ ดังนั้นการฉลองนักบุญจึงเป็นการจุดประกายความหวังในใจของเราว่า หากเราพยายามดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างแท้จริง เราก็จะได้รับรางวัลแห่งชีวิตนิรันดรเช่นเดียวกัน และสุดท้ายในวันสมโภชนักบุญทั้งหลายนี้ ขอให้เป็นวันที่ได้เตือนใจเราทุกคนว่าความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นกระแสเรียกที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมสำหรับเราทุกคน ขอให้เรามุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้ โดยมีบรรดานักบุญเป็นแบบอย่างและเป็นผู้ช่วยวิงวอน ขอให้เราทุกคนเป็นแสงสว่างของพระเยซูคริสต์เจ้าในโลกนี้ และท้ายที่สุดขอให้เราร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับบรรดานักบุญทั้งหลายในพระอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าตลอดนิรันดร ขอให้แบบอย่างของบรรดานักบุญที่เราทำการฉลองในวันนี้ได้เตือนใจเรา และเป็นแบบอย่างให้กับเราในความหวังว่าเราก็จะได้ร่วมส่วนในชีวิตนิรันดรพร้อมกับบรรดานักบุญ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ